วันนี้เราจะแนะนำวิธีการเพาะชำต้นมะละกอนะคะ คือเราได้เมล็ดพันธุ์ มาจากพระที่วัดสวนโพนะคะ มีคนมาถวายมะละกอแขกดำ แล้วท่านก็นำเมล็ดมาให้ นะคะ เมล็ดพันธุ์อันนี้ไม่ได้ซื้อมาจาก บริษัทนะคะ คือเรา ได้ เมล็ดพันธุ์มาจากที่ มีโยมเข้ามาถวาย มะละกอแล้วท่านก็ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ให้ นะคะ เมื่อมาหว่านแล้ว ผล ออก เกิน100ค่ะ เป็น150เลย ออกทุกเมล็ดนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ฝนตกพรำๆแล้วนะคะ แล้วก็มะละกอก็ถึงเวลาที่จะต้องลงกระถางนะคะ เราก็ นำ ดินที่เป็นปุ๋ย มาใส่กระถาง แล้วก็นำ ต้นพันธุ์มะละกอ มาชำนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในร่มสัก1อาทิตย์ พอเขาออกราก เราก็จะนำไปปลูกนะคะ อันนี้เมล็ดพันธุ์อันนี้เราเน้นเลยว่าไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ที่ซื้อตามตลาดนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ ได้จาก ต้นจริงมานะคะ แล้วก็เมื่อเขาออกผลแล้วจะ ถ่ายไปให้ดูอีกครั้งนึงว่าเรา ทำเกษตรกรรมนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ตลอด เราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆนะคะ เก็บไว้ เพราะ เป็นสายพันธุ์ที่ดีของเราต่อไปนะคะ เพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 และทุกพระองค์นะคะ จะ ทรงแนะนำให้ราษฎรเนี่ย ใช้ ให้เกษตรกรเนี่ย เพาะเมล็ดพันธุ์ได้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อจากตลาด โดยมากเขาจะ ตอนหรือทำหมันมานะคะ มันจะไปขยายพันธุ์ต่อไม่ได้ แต่ถ้าเมล็ดพันธุ์ที่มันขึ้นเอง หรือเรา นำมาจากสวนนะคะ แล้วก็เมื่อสุกเราก็มาคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เอง แล้วก็เพาะพันธุ์เอง โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนของทางบริษัทนะคะ คือทางบริษัทนี่อย่างเช่นดาวเรืองดอกใหญ่เนี่ยเขาก็จะคุมไม่ให้ดอกมันมีผลิตผลนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้เองนะคะเพาะพันธุ์เองนำไปปลูกเอง แล้วได้ผลเอง มันก็จะดีต่อชีวิตชาวเกษตรกรนะคะ ก็อยากแนะนำให้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองนะคะ อันนี้คือการเพาะต้นมะละกอนะคะ สายพันธุ์แขกดำนะคะ แล้วเมื่อไปปลูกแล้วมันจะยังคงสภาพเป็นสายพันธุ์แขกดำอยู่ไหม เดี๋ยวจะนำเสนอต่อตอนต่อไปค่ะ